สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะฮะวันนี้ของรอบบ่ายนะฮะรอบบ่ายเปิดอีก หนึ่งครั้ง มันควรจะต้องได้ นะไม่ต้องพูดมากนะอยู่นอกสถานที่ไป มันต้องได้เว้ย เฮ้ย เห็นว่าโอ้ SSR O SR โอ้โห OSSR มากันเต็มไปหมด โอ้ โห โอเคโอเคเลย โอ้โห ใบนี้มีแล้วนะฮะ ใบนี้น่าจะไม่มีประโยชน์แล้ว นะแต่ว่า โอ้แต่เนี่ย เฮ้ย มาว่ะ SSR 2 ใบ โอ้ โอเคโอเคดีดีดี UR ไม่มา SSR มา2ใบก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยว ไว้เจอกันโอกาสหน้านะฮะ อีเวนต์แบบนี้เราไม่พลาดแน่นอนนะถ้ามีอีกเดี๋ยวจะขุดหา Love Gem มาเปิดให้ได้นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ ชอบชอบชอบโอ้โหน่ารัก เฮ้ยเดี๋ยว เราควรจะต้องทำ ภารกิจอันยิ่งใหญ่ด้วยการ จับขึ้น Idolize ไหนวะหาก่อน เฮ้ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อ้าวหาย หาไม่เจอ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้นี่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  นี่ เราจะจากลากันด้วย การพาฮานายโยโคอิซึมิ SSR ขึ้น Idolize นะครับตั้งใจดูนะฮะ โอ้โห
炊きたてご飯の香りって最高だよね。
โคตรน่ารัก
考えただけでよだれが。
โอ้ โอ้โห ชีวิตมีความสุข สวัสดีครับ